สนับสนุนโดย ZoomerDino หาซื้อได้แล้ววันนี้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ณห้องวิจัยลึกลับแห่งหนึ่ง ได้มีนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนหนึ่ง นามว่า ด็อกเตอร์เฮนรี่วูฮู
ไม่ใช่ มันต้องออกเสียงว่า
เหรอ งั้นเอาใหม่นะ ด็อกเตอร์เฮนรี่วูฮู ผู้มีไอคิวสูงกว่า 1,000 ได้ทำการวิจัยไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
<laughs> เฮ้ยเสร็จแล้วไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งที่สุดไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ที่มันดุกว่าแกร่งกว่าว่องไวกว่าและสุดยอดกว่า <laughs> เป็นไดโนเสาร์ที่จะมาปกครองโลกใบนี้ <laughs> จงออกมาไดโนซูเมอร
ZoomerDino ไม่ใช่ไดโนซูเมอร์มั่วจริงๆ
์ <laughs> และจุดมุ่งหมายในครั้งนี้ที่จะนำไดโนซูเมอร์
นะ บอกว่า ZoomerDino
ไปเปิด park แห่งใหม่ก็คือประเทศไทย <laughs> แน่นอนแล้วมันต้องดังระเบิดแน่นอนใครๆก็ต้องมาดู <laughs> อะไรใครส่งอะไรมา เฮ้ย ว่ายังไงนะเฮ้ยเฮ้ยจริงหรือ เฮ้ย หน่อยนะ รีวิวแมนอย่างนั้นเหรอ สิวสิวจะไปยากอะไร ก็แค่เจ้าไดโนซูเมอร์ไปจัดการเจ้านั่นก่อนสักสิ้นเรื่อง ไปเลยไดโนซูเมอร์ลูกพ่อจัดการมัน
ยังอีก ก็บอกว่า ZoomerDino
เนี่ย อุ้ยเต่านินจาแต่เป็นเวอร์ชันใหม่เรียกอะไรเนี่ย Mix and Match
รีวิวแมน ดูดิ ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหไหนดูซิแล้วมันยังไงเนี่ยพระจังไปมาจากไหนฮะ
ไม่รู้เมื่อกี้ก็พัดจะเดินเข้ามาใช่ไหมแล้วก็แบบเห็นมันทำท่าป่วยๆไม่สบายเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เนี่ย
เหรอแล้ว
ชักดิ้นชักงอไงไงไง
ยังไงเนี่ยขอดูหน่อยสิ คุยกันหน่อยสิว่าไงอ๋อ อ๋อให้เรารีวิวนายอะเหรอ แล้วนายจะหลุดพ้นจากคำสั่งของด็อกเตอร์คนนั้นอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เออโอเค ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราจะช่วยนายเองพระจังเราก็ไปรีวิวกันเถอะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิว เจ้าตัวนี้กันที่เมื่อกี้พัดจังจับมาได้อะนะ
อืม อืม
เขารู้สึกว่าจะมีชื่อว่าหรือ ZoomerDino นี่เห็นไหม
อืม
มีกล่องมีแพ็กเกจเขาด้วย ZoomerDino
เล่นยังไง
นี่กล่องเป็นอย่างนี้นี่กล่องเป็นอย่างนี้ให้ดูกล่องก่อน
อืม
มีวิธีเล่นหลากหลาย นี่ อ่ะ มาดูวิธีเล่นนี่ภายในกล่องเขาก็จะมีตัวรีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็ตัว
อือฮึ
ZoomerDino
อืม
สายชาร์จ USB
อืมเอ้ยอันนี้สะดวกนะใช้ในรถได้ด้วย
ใช่ชาร์จในรถชาร์จกับคอมพิวเตอร์
อืม
ชาร์จตรงไหนก็ได้หรือว่าเราจะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวแปลงอะที่ว่า
ชาร์จนานไหม
เสียบฮะ
นานไหมชาร์จ
ชาร์จ30 นาที
อืมก็ไม่นาน
ตอนชาร์จเนี่ย เราก็จิ้มตรงเนี้ยนะก็เหมือนปกตินะก็จิ้มลงไปแล้วก็นี่ก็ต่อจึ๊บเข้าไปหรือจะเอาอะแดปเตอร์จึ๊บกับไฟบ้านก็ได้ตอนชาร์จตาเขาจะเป็นสีแดงแต่พอชาร์จเสร็จแล้วตาเขาจะเป็นสีเขียว
อือฮึ อืม อืม คือแบตเต็ม
ใช่ก็คือพร้อมใช้งานได้เลย อ่ะ มาดูดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง
อืม
ก่อนอื่นเมื่อเปิดเครื่องมาเนี่ยเปิดเครื่องมาเขาจะตาเป็นสีเขียว
เปิดเลยไหม
สีเขียวสีเขียวฟ้าเปิดตรงนี้
อืม
นี่อันนี้มีปุ่มเปิดปิดอยู่นี่ ตาเป็นสีเขียวได้ไหม ลองกดหนึ่งที กดตรงนี้หนึ่งที
อืมอะไรนะพูดว่าอะไรนะรีวิวแมน
ว่า สื่อสารกับเราได้ด้วยไหมเห็นไหมเห็นไหมขยับได้
อืม
มาเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตัวลักษณะของคุณ ZoomerDino เนี่ยเป็นยังไงบ้างเห็นปะตรงเนี้ยเขาเหมือนยางเลยพระจังดูนี่จับหางเห็นปะ
อืม อืมใช่ อือฮึ
นี่เป็นตรงนี้เป็นยางหางก็ขยับได้ประมาณนี้แต่จริงๆเขามีกลไกอยู่ตรงนี้ไม่ควรไปขยับเขามากเพราะว่าเขาเหมือนกับมีข้อมีอะไรเขาจะขยับของเขาเองอ่ะเหมือนเขาล็อกของเขาอยู่อ่ะขยับได้ประมาณนี้
อืม อือฮึ
หัวคอก็นี่อย่างนี้ ปาก
เหมือนหมาเลยอ่ะ
เห็นปะมันมีเสียงกลไกอยู่เราไม่ควรจะไปฝืนขยับเขามากหรอกเพราะเดี๋ยวเขาจะขยับตามคำสั่งของเขาเอง
อืม อืม
แขนก็ขยับได้ประมาณนี้ตรงนี้จะมีล้อ
อืม
เพื่อใช้ในการวิ่งเป็นสมดุลอะไรต่างๆก็ว่าไปในการทรงตัวของเขา
อืม อืม
แล้วดูนี่ รูจมูกมีตั้ง กี่รูดูดิ
เหมือนแมงมุมอ่ะ
<laughs> มีตั้ง6รูนะมันคือไม่ใช่รูจมูกเขาคือตรงนี้คือตัวเซ็นเซอร์เขาจะจับเซ็นเซอร์ในการมือของเราเนี่ยบางคำสั่งเนี่ยต้องใช้มือในการเล่นแล้วจับเซ็นเซอร์ทำตามคำสั่งของมือเรานั่นเอง
อืม จมูกน่าเกลียดมาก เหมือนอารากอกเลยในแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย
อืม
ต่อมาตรงนี้ข้างหลังก็คือปุ่มกดเวลาเราจะเปลี่ยนโหมดในการเล่นซึ่งโหมดในการเล่นเนี่ยเราจะมีอยู่หลายโหมดด้วยกันในการโหมด
อืม อืม
auto
อืม
โหมด training โหมด patrol แล้วก็ control mode
อืม
ในโหมดพวกนี้จะเปลี่ยนได้จากการกดที่หลังตรงนี้เดี๋ยวดู ส่วนของรีโมทกันดีกว่าเนาะนี่รีโมทที่เขาแถมมาในกล่องเราก็จะมีส่วนต่างๆดูตรงนี้ก่อน ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่มโหมด ปุ่มโหมดเนี่ยก็เหมือนปุ่มตรงข้างหลังเนี่ยคือข้างหลังขาวๆเนี่ยเขาไว้ใช้ในการกดเปลี่ยนโหมดนะ
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ความสามารถเหมือนกันกดตรงนี้ก็ได้กดตรงนี้ก็ได้ ต่อมาอันนี้คือจอยสติ๊กใช้ในการควบคุมคือเขาจะมีโหมดในการควบคุมของเขาอยู่นะนั่นก็คือโหมด control mode ใช้ในการควบคุมตรงนี้เขาจะคุมเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้บังคับตรงนี้อันนี้คือ A B ซึ่ง A กับ B เนี่ยเขาจะใช้ต่างโหมดกัน ต่อมาปุ่มตรงด้านนี้เรียกว่าปุ่ม Shift
อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดเช่นเดียวกันกับ A B เพราะว่าเขาใช้ในลักษณะที่ต่างกันของแต่ละโหมดนะครับ โอเคเรียบร้อยหมดแล้วองค์ประกอบภายนอกลักษณะภายนอกว่ามีอะไรยังไงเนาะลองเล่นให้ดูเลยดีไหมพระจังอยากเห็นไหม
ไปอยากเล่นอยากเล่น
งั้นไปลองเล่นกันเลยเดี๋ยวต้องเล่นข้างล่างอ่ะตรงนี้มันแคบไปเพราะว่าคุณไดโนเสาร์ ZoomerDino เนี่ยเขาจะวิ่งไกลมาก
โอเคปะ
เขาเก่งเขาอัจฉริยะเลยอ่ะแบบว่าเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบเหมือนสัตว์จริงๆเลยจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้เดี๋ยวคอยดูอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะไปเลย
ไป
มาเดี๋ยวเรามาดูโหมดแรกก่อนเลยชื่อว่าโหมด auto mode ใช่ปะ
ใช่
อันดับแรกเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้
มีสี่เหลี่ยมข้างล่างอืม
จึ๊ก แล้วตาก็จะเป็นสีเขียวดูนะนี่
นี่
พร้อมแล้วว่าเขาพร้อมแล้วแต่เขายังไม่ตื่นแล้วต้องปลุกเขาก่อนตื่นนะลูกนะ นี่ เนี่ยตื่นแล้ว
น่ารัก
งึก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  ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นตื่นนะลูกนะตื่นนะ
อืม อืม
เขาบอกว่า โหมดเนี้ยเล่นกับเซ็นเซอร์ตรงจมูกได้
อ่ะลอง
อยู่ไหน ใจเย็นนี่
จะกัดไหมเนี่ย เฮ้ยโกรธโกรธ
นี่โกรธนี่โกรธตาแดงนี่โกรธ
อ้า
เหนื่อยแล้ว อันนี้เขาบอกว่าเวลาดึงหางเนี่ยเขาจะโกรธนี่เดี๋ยวมันตรงนี้เขาบอกเวลาดึงหางจะโกรธเดี๋ยวให้ดูนะว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าดึงหางเขาเนี่ยเขาจะโกรธ
อืม อ๋อ
นี่
ลองด้วยอ้าตาม่วงตาแดง เหมือนลูกหมาเลยอ่ะ
เนี่ยมีเสียงดมเห็นไหมยินไหมครับ
อืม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  อืมก็คือเขาจับเซ็นเซอร์
ใช่
อ่าถ้ามือเราไปใกล้ๆก็
อันนี้คือเขาทำ tail whip ก็คือเราหมุน
อ๋อ
เนี่ยนะ นี่เห็นไหม
อ๋อเราจะมีวิธีการสั่ง
อันนี้หมุนมากไปหน่อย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  เมื่อกี้เขาจะตามมือเราเห็นไหมเขาจะตามมือเราแล้วก็จะหมุนหางเลย
อ๋อ อือฮึ โอเค
เดี๋ยวให้ดูอีกที เมื่อกี้ยังไม่ได้ดึงหางให้ดูเลยว่าดึงหางแล้วเขาโกรธเขาเป็นไง
อืม ค่อนข้างเหนือการควบคุมนิดนึงต้องมีถ้าจะเล่นก็ต้องมีสเปซนิดนึงมีบริเวณให้เขาเล่น
นี่
อ๋อก็จะโมโหอ่ะ
นี่เขาโกรธแล้วเขาโกรธแล้วเห็นไหมตาเขาแดง นี่คือเขาโกรธแล้วตาเขาแดงเงี้ย
เออจริงด้วย หายแล้ว
แต่โกรธแล้วเมื่อกี้เขาล้มไงก็เลยเหนื่อย
อ๋อโอเค มา training mode ทำยังไง
Training mode
อืม
เขาบอกว่า training mode ตาจะเป็นสีม่วง
ตาเป็นสี ม่วง อืม
ตาจะเป็นสีม่วง
ทำไงให้เป็นสีม่วง
นี่เรากดตรงนี้เปลี่ยนโหมด
อือฮึ
ดูนะนี่ตาเขียวอยู่นะดูที่ตานะครับนี่นะเดี๋ยวกดทีนึงดูนะ
อ่าฮะ
ปึ๊บ
อ๋อ
ดูตาเห็นไหม เปลี่ยนสีแรกเป็นสีม่วงเขาบอกว่า training mode เนี่ยเวลาเอามือไปอังเหนือจมูกเขาจะนั่งลงเหมือนฝึกสุนัขดูนะ
อ๋อ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
อ้า นั่งลงได้
เก่งมากไอ้อย่าเพิ่งโมโหที่ตาทุกเก่งมากลูกเก่งมาก ต่อมาเขาบอกว่ามาตรงนี้ลูก
อ่ะ
เดี๋ยวดูนะเขาบอกว่าเอามือโบกช้าๆเนี่ยเป็นการสะกดจิตเขาแล้วเขาจะนึกว่าตัวเองเป็นไก่เขาจะขันเดี๋ยวมาลองดูแล้วเขาจะขันจริงไหม
หืม อ่าแล้วก็
บอกว่าโบกช้าๆ แล้วเขาจะนึกว่าตัวเองเป็นไก่ สักพักเขาจะขัน ดูนะ นะ เขามึนเขานึกว่าตัวเองเป็นไก่
อ๋อ
เมื่อกี้
โอเค
เป็นไง
เฮ้ยลูกเล่นดีมากเลย
ต่อไป เขาบอกว่า แต่ถาผ่านเซ็นเซอร์เร็วๆเนี่ย
อืม้ อืม
ไดโนเสาร์จะคำรามแทนที่จะเป็นไก่
หมดแล้วอ่ะ
คำรามสิลูกเมื่อกี้คำรามทีเดียวเอง
สนับสนุนโดย ZoomerDino หาซื้อได้แล้ววันนี้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป คอเกตสตูดิโอ ทีมภาคกลิ่นปากหอม